นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกิจกรรม CEO Connext ครั้งที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อพบปะผู้บริหารและพนักงานทั่วประเทศ ให้ได้รับทราบความคืบหน้าในการดำเนินงานขององค์กร โดยถ่ายทอดผ่านระบบ Web-Ex ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้สื่อสารต่อพนักงานถึงการดำเนินงานที่ผ่านมา โดยมีมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ภัยพิบัติอาทิ ห้ามงดจ่ายไฟผู้ใช้ไฟ และขยายระยะเวลาการชำระเงินค่าไฟ เฉพาะบิลค่าไฟงวดเดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดจนเดินหน้าตอกย้ำการเป็น Digital and Green Grid ด้วยการยกระดับระบบจำหน่ายแรงต่ำ เพิ่มความยืดหยุ่นรองรับพลังงานสะอาด เสริมความมั่นคงการจ่ายไฟ การออกพันธบัตร อี เอส จี Bond เพื่อใช้ในการลงทุนโครงการต่างๆ ควบคู่กับบริการด้านดิจิทัลและ Green Business รวมถึงโครงการเพื่อสังคมเช่น การขยายเขตให้ระบบไฟฟ้า โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งช่างไฟฟ้าเป็นต้น สำหรับก้าวต่อไปของ PEA จะมุ่งสร้างความร่วมมือกับสตาร์ทอัพยกระดับ Customer Experience ขยายทางเลือกธุรกิจพลังงานและพัฒนา Grid Modernization ตอบสนองการเป็นไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน